ถั่วฝักยาวนะครับ หลังจากที่ปลูกแล้วเป็นลูกแล้วครับ เราก็ปลูกเพิ่มมาอีกเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ ให้ถั่วมีตลอดครับ นี่ต้นนี้เราก็ปลูกขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังแตกนะครับ ปลูกต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น ลวดนะครับ ถ้าไม่มีลวดก็ใช้เชือกได้นะครับ หลักไม่เยอะนะครับ หลักแต่ว่าไม่ต้อง ลงทุนมาก หาหลักแล้วก็ใช้เชือกโยงหากันนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เก็บขายเลยนะครับ เพราะว่าเก็บไปก่อนหน้านี้ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เพี้ยลงนะครับถ้าเวลาเพี้ยลงก็ ใช้น้ำหมักนะครับ ครับ อันนี้มันปลูกก่อนนะครับ ลูกนี้ทำไมร่วงวะ น้ำหมัก แล้วก็ยา เอฟ แปดห้า นะครับ ฉีดไว้ก่อนแล้ว เมื่อวานนี้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้แต่ฉีดยาไปแล้วก็มันไปแล้ว ฉีดยานี่เราจะฉีดตาม ลำต้น ถ้าเอาแต่น้ำหมักมันไล่ไม่ออก พวกลำต้นตรงแถวลำต้น เวลาเราเก็บมาแล้วก็ไปแช่น้ำนะครับ พวก ถ้า มีมดตัวดำๆไม่เยอะ มันจะมีเพี้ย มันจะมาวางไข่ กิ่งไผ่เราก็เอามาทำเป็น โอ้โห ลูกนั้นยาวมากนะครับ ลูกนะ ดูลูกนี้ ยาวมาก อือหือ ยาวยาวมาก ถ้าเราทำให้เขาขึ้นไปได้สูงมันก็ รู้สึกว่าลูกมันจะยาวนะครับ แล้วเราก็มาหาจับมา เถาวัลย์เขาให้เลื้อยไปตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเขาขึ้นสูงเท่าไหร่ลูกยิ่งยาวนะครับ ถ้าเขาอยู่กับดินนะลูกมันจะ สั้นนะครับ ก็ดกดีอยู่นะครับ แต่เพี้ยมันลงนะครับ เพิ่งฉีดยาฆ่าเพี้ยไปก่อนสัก ยังไม่เก็บนะครับ ก่อนที่เราจะฉีดแล้วก็เก็บเอา ถั่วออกแล้วก็ นู่นแหละอีกหลายวัน เพราะว่ามันเพี้ยลง ดูคอยดูตรงลำต้นนะครับ ถ้าตรงลำต้นมีมดตัวดำเยอะมันจะ เป็นเพี้ย นะครับ เราต้องหาวิธีฆ่าเพี้ยปราบเพี้ย นะครับ วิธีของผมวิธีปลูกผมก็จะ ปลูกเพิ่มไปเลยนะครับ ตรงไหนมันบางเราก็ปลูกเพิ่มไปให้มันมีถั่วอยู่ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งลงเมล็ดไป แล้วก็เก็บเมล็ดลูกมันแก่ เอามาปลูกต่อต่อกันไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีถั่วอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์นะครับ แต่เราคอยดูตรงที่มีเพี้ยมีอะไรนะครับ จัดระเบียบทางให้มันไปนะครับ นี่สูตรมั่วๆนะครับ ไม่ไม่มีทฤษฎีอะไรนะครับ นี่ครับสูตรมั่วๆ ใช้เชือกโยงไปโยงมาลวดก็ได้นะครับ ถ้ามีลวด ใช้ได้หมดนะครับ เราก็ทำทางเดินเข้าไปให้มัน เข้าไปเก็บ ง่ายๆนะครับ นี่ทางเข้านี่ทางเข้านะครับ แล้วเราก็ปลูกเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วต้นหนึ่ง ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วต้นหนึ่งครับ ดูตรงนี้ขึ้นมาแล้วยังวันก่อนปลูกไป ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะ ตรงนี้แตกขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ขึ้นมาสองต้นสามต้น นะครับ เขาก็จะต่อกันไปเลยนะครับ เราก็อาศัยเถาวัลย์เถาเลื้อยเก่าของพวกนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีถั่วกินตลอดนะครับ